รีบไป
จะไปได้ไงดูยายสิ
แบ่งปันคนพิการอาจจะได้ขึ้นสวรรค์นะโยม
บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไร ทุกวันนี้ยังต้องขับรถหาเช้ากินค่ำเปิดมิเตอร์แบบนี้ แต่ว่าที่บอกกับตัวเองไว้เลยก็คือ ถ้าเจอภิกษุสามเณรผู้ป่วยจะไม่คิดเงินเป็นอันขาดเลย นี่เป็นชีวิตแท็กซี่จิตอาสาตัวจริงนะคะ คุณสุวรรณฉัตรพรหมชาติค่ะ ตั้งใจทำแบบนี้มาตลอด 20 กว่าปีนะคะ ด้วยข้อคิดที่ว่าถ้ารอให้รวยก่อน ชาตินี้ก็คงไม่ได้ทำดีกันแหละ เพราะฉะนั้นทำไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นคนต้นแบบนะคะ ที่มีความดีแล้วก็เป็นผู้มีเมตตาด้วย เลยได้เป็นหนึ่งนะคะในพระเอกนะคะ ต้นเรื่องค่ะ ถ่ายทอดในซีรีส์ชุดค่าของแผ่นดินตอนแท็กซี่ใจเวอร์นะคะนำเสนอเรื่องจริงของคนทำดีสร้างสรรค์เป็นซีรีส์7 คน 7 เรื่องค่ะ
บางครั้ง
22 ปีแล้วอ่ะ มันก็ไม่หมดไปจากหัวใจอ่ะ มันเหมือนแบบเราเป็นผู้รับมาก่อนอ่ะ ตอนนั้นก็เหมือนเทวดามาโปรดเลยนะ แต่ พอเรามาทำ แบบตอบแทนบุญคุณเขาในลักษณะตอบแทนให้กับสังคมกับสิ่งที่เราเจอมา มันกลายเป็นว่าการให้อ่ะมันมีความสุขมากกว่าการรับ
รู้เลยว่าการทำดีเป็นยังไง พี่เขาพูดออกมาแบบไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรเลย พูดออกมาอย่างจริงใจ แล้วก็ เขาทำความดีจริง ๆ เราถามว่าพี่ทำไปทำไม เขาก็บอกว่าเขาอยากทำสังคมจะได้ดี เขาก็มีเหตุผลอะไรของเขา แล้วเราก็เห็นเขาอุ้มผู้ป่วยจริงๆอ่ะ แล้วเขาอุ้มไม่รังเกียจเขาอุ้มทนุถนอม แล้วเราก็ถามว่าพี่ทำแบบนี้ทุกวันเหรอเขาก็ทำแบบนี้ทุกๆวันจริง ๆ
เรียนรู้จากเพื่อนมนุษย์ได้อะค่ะ โดยที่ว่าไม่ต้องมาสั่งสอนอบรมหรือว่าจะต้องเกิดดราม่าชนิดที่ว่าคอขาดบาดตายแล้วกลับใจอะไรอย่างนั้นบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราใส่ใจนะว่าเอ้ยเราจะตัดสินใจยังไง เราจะรับคนนี้ไหมเขาจะมีตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สอดแทรกเข้าไป
ความดีก็อาจจะทำยากหน่อยแต่ทำได้จริงอะนะคะ ดูได้จากซีรีส์ทั้งหมดนะคะที่สร้างออกมา ก็ยังได้นักเขียนชั้นครูระดับศิลปินแห่งชาติมาร่วมสร้างสรรค์บทนะคะ ในแต่ละตอนด้วย ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบท่านไหนอย่าพลาดเลยนะคะ มีทั้งคุณกฤษณาอโศกศิลป์คุณชาติกอบจิตติ คุณวินเรียววาริน คุณไพฑูรย์ธัญญา คุณสุภาหรือว่าคุณโบตันนะคะ แล้วก็พี่อีทชมัยพรแสงกระจ่างนี่เองนะคะ ร่วมด้วยแบบผู้กำกับอีก 7 ท่านนะคะ เป็นมือรางวัลทั้งนั้นเลย ทั้งหมดค่ะเพื่อเชิดชูการทำความดีของ 15 คนต้นแบบในหลายสาขาอาชีพเลยนะคะ ทั้งแพทย์พยาบาลทหารตำรวจครูอาสา หวังว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการอยู่ในสังคมนี้ด้วยค่ะ
ชุดคุ้มกันครูนักเรียนหาย
มีความซาบซึ้งใน ความ คือในเรื่องนี้เป็นความรักษาความสามัคคีนะแต่ว่าที่จริงแล้วเป็นความเสียสละด้วยเสียสละเพื่อชาติและก็ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน และสำคัญอย่างไร คือต้องการอยู่เบื้องหลังและต้องการทำงานให้แผ่นดินจริงๆ
หลักๆของโปรเจกต์ชิ้นนี้เนี่ยผมว่าเราพูดถึงเรื่อง คนดี คนดีที่ทำความดีที่บางครั้งเราไม่ได้เห็นที่บางครั้งอยู่ไกลเกินไปที่บางครั้งเหมือนคนปิดทองหลังพระ ในเรื่องของผมก็คือบุคคลต้นแบบอย่างคุณวีรยาโอชกุลวันๆอยู่แต่ในป่าจริงๆไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องใช้ชีวิตยังไงต่อสู้ยังไงต้องต่อสู้กับอะไรบ้างเพื่อที่จะ แค่ให้ต้นไม้ยังอยู่แค่ป่าต้นน้ำยังอยู่แค่ยังมีน้ำกินน้ำใช้
ซีรีส์ชุดนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการละครโทรทัศน์เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ โดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ซีรีส์ทั้ง 7 เรื่องเนี่ยเตรียมจะเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลช่องต่างๆ ต่อไปอีกด้วยค่ะ